โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิง ชิงแชมป์เอเชีย เดิมเกมแรกสโมสรไทยไดมอนด์ฟู้ดปะทะรองแชมป์วอลเลย์บอลหญิงสโมสรชิงแชมป์เอเชียไดมอนด์ฟู้ดของทีมไทยนำโดยนุศรา เป็นรายการชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลสโมสรหญิงครั้งที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองวินฟุก ประเทศเวียดนามมี เก้า ทีมเข้าร่วมแข่งขัน ตัวแทนประเทศไทยคือไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส ทีมไทยนำโดยนุศราศศิภาพรแก้วกัลยา วิภาวี ทิชากร โปรแกรมการแข่งขันเป็นดังนี้ ยี่สิบห้า เมษายนไดมอนด์ฟู้ดพบอัลไทวีซีรองแชมป์ ยี่สิบหก เมษายนไดมอนด์ฟู้ดพบฮิปฮิง วีบีคลับฮ่องกง ยี่สิบแปด เมษายนพบกับฮุบสกุลจากมองโกเลีย ยี่สิบเก้า เมษายนพบกับเหลียวหนิงตงหัวจีน ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาแพ้อัลไทวีซีแบบน่าชนะไป สองสาม